นะครับเปลี่ยนใหม่ได้ถ้าไม่ครบ
บูชาท้าวเวสสุวรรณ
ถ้าไม่ครบก็เปลี่ยนใหม่ได้ไม่เป็นไร
ตรงมาเลยคุณโยม
เท่าไหร่ มัดต่างหากไม่ต้องมัดแน่น
บูชาท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอราภขอบุญบารม
เวลาดึงออกจะได้ดึงง่ายๆ ส่วนสมุดดินสอไม่ต้องจดีก็ได้
ที่พระลูกคนหลานได้โบกมือหลอยๆ
ตั้งแต่ละครึ่งวันก็ไม่เสร็จ
โยม
เราจะนั่งเขียนหรือจะนั่งจดอะไรก็แล้วแต่
พ่อโยมแม่เออที่
ไอ้ฐานโยมนะก็เกิดมาครั้งนี้บุญใหญ่ครั้งนี้เราไปฐานเอาให้ทำมาค้าขึ้น
มาใครจะกินมะเฟืองครับมะเฟืองมะเฟืองดกๆเหลืองๆ เต็มต้น มีใครเคยกินบ้างครับนี่ ลูกอะไรครับนี่ เขาเรียกลูกอะไรนะอะไรขวิดๆนะครับ ลูกอะไรลูกอะไรนะลูกขวิดๆนะ นี่ เขาเรียกลูกอะไรนะครับ ลูกขวิดๆนะ เคยกินบ้างครับนะครับ เต็มต้นเลย นี่ครับ สวัสดีครับแฟนๆสอ Sai Rung ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมา เยี่ยมนางฟ้านะครับ <laughs> นางฟ้าอยู่ที่บ้านนะครับ มาเยี่ยมท่านนะครับ มีท่านคนเดียวนะครับ ก็ มากราบไหว้นะครับสวัสดีปีใหม่ท่านนะครับคือนางฟ้าของเรานะครับ ครับ นะครับนี่คือนางฟ้าของผมนะครับ นะครับพระในบ้านนะครับ เป็นพระ ที่เคารพรัก มากๆที่สุดนะครับในชีวิตของผมนะครับ วันนี้ถือโอกาส มาสวัสดีท่านแล้วก็ อวยพรท่านให้เงินท่านนิดหน่อย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยว ก็หวัดดี ครับ
ลูก สาธุเออมีโชคดีมีลาภมีขอขออย่ามีป่วยมีไข้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทำมาหากิน ตลอดไปก็รวยให้รวยขอให้เศรษฐีมหาเศรษฐี มีเจ้าคนไหนคนเด้อลูกเด้อ
สา
ธุเออ
ธุ นะครับ นี่คือ แม่ของผมนะครับนะ ก็ ตอนนี้ท่านก็อายุ เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบแล้วนะครับ ก็ พึ่งพา อาศัยแกบารมีของแกนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ท่านนี้นะครับคือนางฟ้าของผมนะครับ คือพระในบ้านองค์ใหญ่ที่สุดนะครับรักและเคารพมากๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมสอ Sai Rung นะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สอ Sai Rung ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่นี้ นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ